ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวป้าป้าจะกลับบ้านละเดี๋ยวจะไปส่ง นี่โอ้โห มันหล่อจริงๆ มันรู้งานจริงๆเลย หล่อจริงๆนะ ทำอะไรลูกอันนี้คืออะไร
ขอจีบไว้เป็น ลูกเขยนะ แต่ว่ายังไม่มี
ยังไม่ได้ท้อง
ยังไม่ดู
แน่นอน คนนี้จะ
กำลังจะไปทำอยู่สิ้นปี
จริงไหมครับขอแต่คนนี้ขออนุญาตนะครับ
โอ้
คนนี้ สงวนไว้แบบต้องมีแฟนประมาณ25คนนะครับ
โอ๊ยตายแล้ว
เอ้า คนหล่อเนาะ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ใช่ไหมลูก
ฉีดยากี่วัน
มาแล้ว
รู้สึกว่าหนาเต็มตึ้ง
เต็ม
ทำอะไรทำมือนี่ทำอะไรลูกเนี่ยคืออะไร
เอาหนวด
อันนี้แปลว่าอะไร นี่แปลว่า
เจ้าก็ลง
อันนี้แปลว่าอะไร
มาอาบให้เจ้า
อันนี้แปลว่าอะไร สัญญา อันนี้คืออะไร
เต็ม
อันนี้คืออะไร
พี่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไปส่งเขาแม่ก็อยากให้พี่ถ่ายเอกสารไว้หน่อยนะชุดหนึ่ง
คาราบาว ฮะ
แม่ก็อยากให้ส่งเอกสารอยู่นะ